สำหรับเรื่องรอกนะครับ รอกก็จะมีอยู่สองประเภทหลักๆนะครับ ก็คือรอกเดี่ยวตายตัวกับรอกเดี่ยวเคลื่อนที่นะฮะก็คือเป็นเครื่องกลที่ช่วยอำนวยความสะดวกเหมือนกันนะครับ ช่วยผ่อนแรงในการทำงานนะฮะมีรอกเดี่ยวกับรอกพวงนะครับรอกพวงก็คือมันจะมีรอกหลายๆตัวอยู่ติดกันอาจจะมีสองตัวขึ้นไปนะครับสามตัวสี่ตัวห้าตัวแล้วแต่ชนิดของรอกนะครับ ส่วนรอกเดี่ยวนะครับ ก็จะมีรอกเดี่ยวตายตัวกับรอกเดี่ยวเคลื่อนที่แบบนี้ รอกเดี่ยวตายตัวก็คือมันจะเป็นรอกที่แขวนติดอยู่กับเพดานแบบนี้ไม่เคลื่อนที่ไปไหนเลยนะครับส่วนรอกเดี่ยวเคลื่อนที่ก็จะสามารถเคลื่อนที่ขึ้นลงได้ตามเวลาที่เราดึงเชือกขึ้นรอกมันก็ขึ้น ดึงเชือกลงหรือหย่อนเชือกลงนะครับรอกมันก็จะเคลื่อนที่ลง แต่ว่าในส่วนของค่า อี เอฟ เอฟ กับค่า ค่าอ่า mechanical advantage เนี่ยมันก็จะแตกต่างกันนะครับ อย่างเช่นกรณีของรอกเดี่ยวเคลื่อนที่เนี่ยนะเวลาเราดึงเชือก T นะฮะแรงตึงเชือกตัวนี้เท่ากับ T แรงตึงเชือกที่คล้องผ่านตัวนี้ก็เท่ากับ T เหมือนกันนะและ T แรงขึ้นก็จะเท่ากับแรงลงซึ่งก็คือ เอ็ม จี เพราะฉะนั้นเมื่อเราเขียนสมการออกมานะครับ ก็จะได้เป็นแรงที่ให้ก็คือ T เท่ากับแรงที่ได้ก็คือ เอ็ม จี นะครับ เขียนสมการการได้เปรียบเชิงกล M A นะครับ mechanical advantage ก็คือ W นะฮะแรงที่ได้ส่วนด้วยแรงที่ให้ก็คือแรง T นะครับเพราะฉะนั้นถ้าสองแรงเนี้ยมันเท่ากันนะครับ T เท่ากับ เอ็ม จี เพราะฉะนั้น เอ็ม เอ ของเรามันเท่ากับหนึ่งแปลว่ารอกตัวเนี้ยไม่ไม่ได้ช่วยผ่อนแรงนะครับ แต่ว่าช่วยอำนวยความสะดวกนะครับ ไม่ได้ช่วยผ่อนแรงแต่ช่วยอำนวยความสะดวกนะระยะที่เคลื่อนที่เหมือนกันครับ ระยะที่เชือกดึงขึ้นมานะครับ เราดึงขึ้นมาเป็นระยะ x วัตถุหรือมวล m ตัวนี้ก็จะขยับขึ้นเป็นระยะ x เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นนะครับ สมการของงานนะครับ งานที่ได้นะครับ งานที่ได้ก็จะเป็น เอ็ม จี คูณกับ x นะ เอ็ม จี คูณกับ x หรือ W คูณ x นั่นเอง อันนี้คืองานที่ได้นะครับ ส่วนงานที่ให้ก็คือแรง T คูณกับระยะ x หรือพูดง่ายๆก็คือ เอฟ เอ็กซ์ นั่นเองนะฮะ อันนี้คืองานที่ให้ งานที่ให้ก็จะเป็น T คูณ x หรือ F คูณ x ถ้าถ้าเรานำไปหาค่าประสิทธิภาพนะครับสำหรับโจทย์ข้อนี้ อี เอฟ เอฟ ก็จะได้เป็นงานที่ได้ส่วนด้วยงานที่ให้นะครับ คูณด้วย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ออกมานะครับ งานที่ได้เท่าไหร่ล่ะ เราก็ยกวัตถุ เอ็ม จี ขึ้นไปได้ใช่ไหมก็จะเป็น เอ็ม จี เอ็กซ์ ส่วนด้วยงานที่ให้ก็คือเราดึงด้วยแรง T นะครับ เชือกมันเคลื่อนที่เป็นระยะ x ก็จะเป็น T คูณ x นะครับ ตัดตัดก็นะคูณด้วย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้า T กับ เอ็ม จี เท่ากัน เพราะฉะนั้น อี เอฟ เอฟ ของรอกเดี่ยวตัวนี้ก็เท่ากับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่ามันก็จะมีโจทย์บางประเภทที่เขากำหนดมาว่า อี เอฟ เอฟ เท่ากับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ดึงเชือก T ยกวัตดึงเชือก ห้าสิบ นิวตัน ยกวัตถุได้ สี่สิบ นิวตัน อะไรแบบเนี้ยก็มีนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าโจทย์เขาจะให้มาอย่างไงนะครับ ส่วนรอกตัวที่สองนะครับ ก็คือรอกเดี่ยวเคลื่อนที่นะครับ รอกเดี่ยวเคลื่อนที่เราจะมองภาพแบบนี้ครับ แรงขึ้นอ่ะแรง T มีหนึ่งตัวละนะครับ มีหนึ่งตัวละ มี T อีกหนึ่งตัว เป็น T กี่ตัวครับ เป็น T สองตัวนะ นะก็คือ สอง T สอง T เนี้ยยกวัตถุขึ้นก็คือ เอ็ม จี นะครับ เพราะฉะนั้นนะฮะตามสมการแรงขึ้นเท่ากับแรงลงก็จะได้ สอง T เท่ากับ เอ็ม จี นะ สอง T เท่ากับ เอ็ม จี แต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับ เรายกวัตถุขึ้นด้วยแรง T แค่ครึ่งเดียวนะฮะ เห็นไหมเรายกวัตถุด้วยแรง T แค่ครึ่งเดียวก็คือ ศูนย์จุดห้า T นะครับ ก็สามารถยก เอ็ม จี ขึ้นมาได้ละ เพราะฉะนั้นการคิด เอ็ม เอ หรือ Mechanical Advantage ก็จะเป็น M A เท่ากับ W หรือว่า เอ็ม จี เนี่ยส่วนด้วย ศูนย์จุดห้า T นะครับ เพราะฉะนั้น เอ็ม เอ ของกรณีรอกเดี่ยวเคลื่อนที่ก็จะเท่ากับ สอง ก็คือรอกเนี้ยช่วยผ่อนแรงครับ ช่วยผ่อนแรงแล้วก็ช่วยอำนวยความสะดวกในการทำงานด้วยนะครับ ยิ่งมีรอกหลายตัว มันก็ยิ่งผ่อนแรงมากขึ้นนะครับ ถ้าคิดใน อี เอฟ เอฟ ล่ะ คิดในส่วนของ อี เอฟ เอฟ ก็คิดในส่วนของงานที่ได้ครับ W ที่ได้หรือว่า W out นะฮะ ส่วนด้วยงานที่ให้ก็คือ W in แล้วก็คูณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้ อี เอฟ เอฟ ออกมานะงานที่งานที่ได้นะฮะก็ดูที่ W นะครับ คูณกับระยะที่วัตถุขยับขึ้นเนาะนะ W ระยะที่วัตถุขยับขึ้นก็จะเป็น x ส่วนสองครับ เราดึงวัตถุขึ้นไปเป็นระยะ x วัตถุจะขยับขึ้นไป x ส่วนสอง ดูจากระยะเชือกนะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนนี้ก็คือส่วนของงานที่ได้นะครับ ส่วนไองานที่ให้นะเราดึงเชือกขึ้นไปเป็นระยะ x ถูกไหมเราดึงเชือก t ขึ้นไปเป็นระยะ x นะครับ เพราะฉะนั้นงานที่ให้ก็จะเป็น t คูณ x คูณ อี เอฟ เอฟ ออกมานะครับ ก็จะได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็คือประสิทธิภาพเครื่องกลของอ่ารอกเดี่ยวเคลื่อนที่ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ โอเคไปดูรอกชนิดถัดไปกันดีกว่านะครับอ่ะมาดูรอกพวงระบบที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายไปทีละ step แล้วกันเนาะเขาใช้ E เป็นแรงพยายามแล้วก็ใช้ W เป็นแรงต้านนะครับอ่าแรงต้าน W นะฮะตรงนี้ก็จะเป็น E ตรงนี้ก็จะเป็น E เพราะฉะนั้นนะครับรอกตัวนี้ก็จะรับน้ำหนักก็คือ W ส่วนสองนะและไอ้ W ส่วนสองก็จะคล้องด้วยเชือกแรงตึง E นะครับหรือแรงตึง T นั่นแหละ เพราะฉะนั้น สอง อี ตัวเนี้ยนะฮะ สอง อี ตัวเนี้ยก็จะเท่ากับ W ส่วนสองอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้น E ก็จะเท่ากับ W ส่วนสี่นะฮะเพราะฉะนั้นไอ้รอกตัวสุดท้ายตัวที่สามตัวเนี้ยก็จะรับน้ำหนักเป็น W ส่วนสี่และไอ้ W ส่วนสี่ก็รับ E สองข้างนะครับรับ E สองข้าง ก็จะได้ว่าเป็น สอง อี เท่ากับ W ส่วนสี่ย้ายข้างไปหารก็เลยได้ E เท่ากับ W ส่วนแปดนะครับ ก็เป็นแบบนี้นะฮะหรือเราจะคิดโดยสูตรลัดง่ายๆถ้ามีรอกอยู่สามตัวนะครับเป็นรอกพลวงที่เคลื่อนที่นะ E ก็จะเท่ากับ W ส่วนสองยกกำลัง n ซึ่งถ้ามีสามตัวก็เป็นสองกำลังสาม สองกำลังสามก็เท่ากับแปดนะครับการหาการได้เปรียบเชิงกลค่าการได้เปรียบเชิงกลก็เป็น W ส่วนด้วย E นะครับก็จะเท่ากับ W ส่วนด้วย E เท่ากับแปดนะครับค่า E ค่า E มันเท่ากับอ่า W ส่วนแปดเนาะก็จะเป็นอ่า M A เท่ากับ W ส่วนด้วย W ส่วน แปด จากรูปสมการตัดตัดย้ายแปดขึ้นไปคูณก็จะได้เท่านี้นะครับ เหมือนรอกรอกอันแรกอ่ะ เหมือนรอกเดี่ยวเคลื่อนที่อันแรกอ่ะ อ่า ที่เป็นประมาณนี้นะครับ อ่า ยกน้ำหนักวัตถุ เอ็ม จี อ่า เอ็ม จี มีรอกตัวเดียวนะครับ มีแรง E นะครับ แล้วก็มีแรง E เพราะฉะนั้นนะครับ อ่า น้ำหนักที่ยกนะครับ หรือว่าแรงที่รอกตัวนี้ได้รับก็จะเป็น อ่า W หรือ เอ็ม จี ก็ได้นะครับ ส่วนด้วย อ่า W ตัวนี้เท่ากับ สอง E เพราะฉะนั้น E ก็จะเท่ากับ W ส่วนสอง ก็เป็นแรงที่ให้นะครับ อันนี้คือแรงที่ให้นะครับ เท่ากับ W ส่วนสอง เพราะฉะนั้นเราไปหา เอ็ม เอ ของรอกตัวเดียวนะครับ รอกเดียวเคลื่อนที่ตัวเดียวตัวนี้ก็จะเป็นแรงที่ได้ส่วนด้วยแรงที่ให้ก็จะเป็น W ส่วนด้วย W ส่วนสอง ตัดตัด ก็จะได้ค่า เอ็ม เอ เท่ากับสองนั่นเอง ดังข้อที่แล้วมานะครับ ถ้ามีสองตัวล่ะ ถ้ามีสองตัวก็สองกำลังสองก็เป็นส่วนสี่นะครับ ค่า เอ็ม เอ ก็เท่ากับสี่แค่นั้นเองนะครับ โอเคเนาะประมาณนี้นะครับ ดูภาพไม่ง่าย มองภาพไม่ง่าย ไปดูข้อถัดไปนะครับ อ่ะ ข้อที่ อ่า เรื่องต่อมานะครับ เป็นรอกพวงระบบที่สองนะครับ หรือเรียกว่ารอกนะครับ ตับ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 นะฮะ วิธีการมองภาพก็คือเรามองเชือกแต่ละเส้นนะครับ เป็น T เลยนะเขาจะใช้ E เราก็ใช้ T นี่แหละนะเราก็นับเส้นเลยครับ นับเส้นเชือกเลย T นะมันมีมันมีทั้งรอกที่แบบเป็นรอกตายตัว แล้วก็รอกที่เคลื่อนที่เนาะ ข้างบนก็เป็นรอกตายตัว ข้างล่างก็เป็นรอกเคลื่อนที่นะครับ ตรงนี้คล้องด้วยเชือก T ตรงนี้ก็จะคล้องด้วยเชือก T เหมือนกันนะ เป็นสองเส้น อ่ะ ถ้ามันห้อยอย่างเงี้ยนะฮะ ถ้ามันห้อยห้อยรอกอย่างเงี้ย มันจะเหมือนเป็นเชือกสองเส้น เราก็นับเป็นสองทีเลย นี้ถ้ามันคล้องมาอย่างนี้นะครับ คล้องมาอย่างนี้ อ่ะ เรานับเป็นทีเดียวกันไหม เรานับเป็นคนละทีครับ แต่ถ้ามันคล้องมาอย่างเงี้ย เราถึงจะนับเป็นสองที อ่ะ เราจะนับเป็นสองที เพราะฉะนั้นแล้วรอกตัวนี้มีกี่ทีครับ หนึ่ง สอง นะครับ สาม สี่ ส่วนไอ้ห้านี้นับไหม ไม่นับครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่ามันคือเส้นเดียวกันกับเส้นนี้ โอเคไหมฮะ อ่า มันคือเส้นเดียวกันกับเส้นนี้ เพราะฉะนั้นแรงตึงเชือกเราก็เลยนับได้เป็น สี่ ที อ่า สี่ ที เท่ากับ W สี่ ที ยกได้ W เพราะฉะนั้น T ก็เลยเท่ากับ W ส่วนสี่ นะครับ หา เอ็ม เอ เอ็ม เอ ก็จะเท่ากับ W ส่วน T นะฮะ W ส่วน T เมื่อ T เท่ากับ W ส่วน T อ่า เมื่อ T เท่ากับ W ส่วนสี่ นะครับ ก็จะได้เป็น เอ็ม เอ เท่ากับ W ส่วนด้วย T ส่วนสี่ นะ ตัดตัด ก็ย้ายขึ้นไปได้ เอ็ม เอ เท่ากับสี่ นั่นเอง โอเคเนาะ อันนี้คือรอกพวงนะครับ หรือว่ารอกตับแบบแรกนะครับ รอกตับแบบที่สอง อันนี้จะต่างกันนิดเดียวนะครับ ต่างกันนิดเดียวก็คือเชือกที่ผูกเนี่ย อันแรกเขาจะผูกรอกตัวบน อันที่สองเขาจะผูกรอกตัวล่าง เมื่อผูกรอกตัวล่างครับ ตรงนี้ก็จะนับเป็น T นะครับ ตรงนี้ก็จะเมื่อคล้องผ่านตัวนี้นะครับ คล้องผ่านรอกตัวบน ก็นับเป็น T เหมือนกันนะครับ คล้องผ่านมาอีก ก็นับเป็น T เหมือนกันนะฮะ และคล้องผ่านรอกตัวบน ก็นับเป็นอีกหนึ่ง T นะครับ แล้วพอคล้องผ่านรอกตัวล่าง ก็นับเป็นอีกหนึ่ง T เห็นไหม เชือกเส้นสุดท้าย ถ้าเชือกเส้นสุดท้ายคล้องผ่านรอกตัวล่าง ก็จะนับเป็น T นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะมีทั้งหมด ห้า T นะครับ แรงตึงเชือกห้าตัว แต่ถ้าเชือกตัวอีกรูปหนึ่งเนี่ยคล้องผ่านรอกตัวบน อันนี้กับอันนี้จะนับเป็น T เดียวกัน อันนี้อันเนี้ยจะนับเป็นคนละ T เพราะฉะนั้นมันจะมีทั้งหมด ห้า T เท่ากับ W ห้า T ยก W เพราะฉะนั้นคำนวณ เอ็ม เอ Mechanical ออก Advantage ออกมาได้ก็จะเป็น W ส่วน T เมื่อ T เท่ากับ W ส่วนห้า นะฮะ ก็จะเป็น M dot A เท่ากับ W ส่วนด้วย W ส่วนห้า ย้ายขึ้นไปก็จะเป็นห้านะครับ อันนี้ อันนี้ผมแทนผิดนิดนึง ก็คือ M dot A เท่ากับ W ส่วนด้วย T ก็คือ W ส่วนสี่ นะครับ สี่ ย้ายขึ้นไปตัดตัดก็จะได้ M dot A เท่ากับสี่นะครับ ส่วนรอกตัวต่อไปนะครับ ก็จะเป็นรอกเดี่ยวตายตัวเอามาต่อรวมกันนะครับ รูปร่างจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกัน ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มี รอกที่ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้นะครับ แต่ว่าเป็นวัตถุที่ที่เคลื่อนที่แทนนะครับ วิธีการเราดูแรงตึงเชือกเนาะ เราก็บวก T เลย T หนึ่งบวก T สองบวก T สามไปเลยครับ อ่ามันก็จะเท่ากับ W นะครับ โดยที่ รอกตัวที่หนึ่งนะครับ เรามองรอกตัวที่หนึ่งก่อน นะแรง T หนึ่งมันเท่ากับ E ก็คือแรงที่ให้นะถ้าคล้องผ่านด้านบนเนี่ยนะคล้องผ่านรอกด้านบน T เท่ากับ E แล้วทีนี้ T สองอ่ะ T สอง มันก็จะเท่ากับสองเท่าของ T หนึ่งใช่ไหม อ่า T สองเท่ากับสองเท่าของ T หนึ่งเพราะว่ามันเหมือนแบบ ตัวนี้ก็ T หนึ่งตัวนี้ก็ อ่ามีอีก T หนึ่ง นะครับ เพราะฉะนั้น T สองก็เลยเป็น สอง E นึกภาพออกเนาะ ส่วนไอ้รอกตัวที่สามนะครับ T สาม ก็จะ มี เป็นกี่เท่าครับ ก็จะเป็นสองเท่าของ T สองนะมี T สอง สองตัวก็เป็นสองเท่าของ T สอง เพราะฉะนั้นเราก็คำนวณออกมาครับรอกตัวที่หนึ่งก็จะเป็น T หนึ่งเท่ากับ E รอกตัวที่สอง T สอง T สองก็จะเหมือนยึด สอง E ไว้นะฮะ ก็จะได้เป็น สอง E ส่วนรอกตัวที่สาม นะครับ ก็จะเหมือนยึด T สองไว้สองตัวก็จะเป็น สอง T สอง นะ ก็จะได้ออกมาเป็น อ่า สี่ T หนึ่งนะครับ สอง T สองก็จะเท่ากับ สี่ T หนึ่งนะเมื่อเมื่อเราแทน T สอง นะครับ เมื่อเราแทน T สองเป็น สอง T หนึ่งก็จะได้เป็น สี่ T หนึ่งหรือ สี่ E นั่นเอง นะครับ จับรวมแรงขึ้นเท่ากับแรงลง แรงขึ้นเท่ากับแรงลงก็จะเป็น เจ็ด E เท่ากับ W แต่ว่าในข้อนี้นะครับ มันจะมีสูตรลัดในการหา E หรือการหาแรงพยายามก็คือ E เท่ากับ W ส่วนด้วย สอง ยกกำลัง n ลบด้วย หนึ่ง นะครับ เมื่อ n คือ จำนวนรอบ จำนวนรอบนะครับ ลบหนึ่งก็คือลบด้านล่างนะ ไม่ใช่ลบ n ข้างบนนะครับ สองยกกำลัง n ลบหนึ่งอันนี้เป็นสูตรลัดนะครับ แต่ถ้าใครจำสูตรลัดไม่ได้ก็มองแบบนี้แทนนะครับ อ่ะ T ตัวนี้เท่ากันนะครับ T สองเท่ากับ สอง T หนึ่ง T สามอ่ะก็เท่ากับ สอง T สอง นะครับ แล้วก็คูณไปเรื่อยๆ คูณไปเรื่อยๆ บวกกันเป็น step เป็น เจ็ด E หรือว่า เจ็ด T เนี่ยเท่ากับ W ประมาณนี้นะครับ ส่วน เอ็ม เอ นะครับ เอ็ม เอ ก็จะเท่ากับ W นะครับ งานที่ได้ส่วนด้วยงานที่ให้ส่วนด้วย E เมื่อ E E เท่ากับ W ส่วนเจ็ด เพราะฉะนั้นนะ W ตัวนี้เราก็แทน E เข้าไปครับ W ส่วนเจ็ด เพราะฉะนั้น เอ็ม เอ ก็จะเท่ากับ อ่า เจ็ด เท่านั่นเอง โอเคเนาะ ประมาณนี้นะครับ สำหรับเรื่องรอกก็จะจบลงไปนะครับ